สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามอีเวนต์ล่าสุดของเกมเศรษฐีอีกแล้ว นั่นก็คืออีเวนต์ลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์นี้ก็จะเป็นลูกบาศก์ของตัวละครอะไรต่างๆ รวมทั้งจี้แล้วก็รวมของกากาอย่างพวกเงิน สี่หมื่น ห้าหมื่น ธรรมดานะครับ นี่วิธีการได้ลูกบาศก์อย่างแรกก็คือนี่ แล้วก็ต้องเข้าไปดูตรงภารกิจนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออตรงกิจกรรมนี่ เราต้องเอาแบบเอาเพชรเนี่ยสองร้อยเพชรอะ ถ้าแนะนำนะครับสองร้อยเพชร เอาไปเปิดเอาไปเปิดไอ้การ์ดตรงนี้ นี่เอาไปเปิดไอ้การ์ดอันนี้ ถ้าแบบงบน้อยก็หกสิบเพชรแต่ถ้าแบบ ถ้าเปิดเราเปิดสองร้อยเพชรอย่างเงี้ยครับ ซื้อห้าใบแล้วมันก็จะแถมหนึ่งใบทำให้แบบเออมันคุ้มกว่าอะไรเงี้ย นี่แล้วก็จะมาเปิดผมได้เปิดรอลูกบาศก์ไว้แล้ว เพราะผมแบบไม่สามารถแบบซื้อลูกบาศก์ได้เลย เพราะแบบเพชรเพชรผมมันไม่พอไงครับ ถ้าถ้าผมเปิดหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะแบบ ลูกบาศก์ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทำการตัดต่อให้แบบว่าผมให้ดูให้ทุกคนดูกันว่าผมได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสามลูกบาศก์อันเนี้ยผมจะได้อะไรบ้าง ถ้าแบบโชคไม่ดีมันก็ได้เงินแค่สามหมื่นสี่หมื่นแค่นั้นเองครับ เอเลี่ยนที่ถูกปลดเออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีเปล่า เอเลี่ยนที่ถูกปลุก เออ ก็น่าจะเฉยๆครับ อ๋อ ก็เป็นคิตตัน เขาเรียกว่ารถแท็กซี่มั้ง เออ ประมาณนั้น สำหรับผมเรียกรถแท็กซี่นะฮะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้เรียกว่าอะไร โอ้แปดชั่วโมง เนี่ย ถ้า ถ้าแบบตัวอย่างที่ผมแบบเข้าใจนะ ถ้าแปดชั่วโมงอ่ะ มันก็จะได้เออของดีๆ ถ้าแปดชั่วโมงครึ่งอ่ะ จะได้ของดีๆเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูอันนี้กันเลยว่าแปดชั่วโมงเนี่ยจะได้อะไร อืม จะได้อะไรเนี่ย นี่ครับ ก็ได้ไวท์แดเนียลครับ เนี่ย ถ้าแบบ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดต่อคลิปไปให้ว่า เออ ไอพวกนี้ผมได้อะไรบ้าง เพราะผมมีอีกเยอะเลยครับ เพราะผมเปิดไว้เยอะ ส่วนที่ผมไม่เปิดเนี่ย เพราะแบบ เนี่ย สามเอ็ดเม็ด สามเอ็ดเม็ด เพชรของผมมันไม่พอ ผมมีลูกบาศก์อย่างเงี้ยเยอะมาก เดี๋ยว เดี๋ยวผมอะจะมา ตัดต่อให้ดูว่าผมได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราได้ เราก็ได้ทำการตัดต่อคลิปมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็เปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วสามลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้าง อันนี้น่าจะประมาณหกชั่วโมงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหรือจำไม่ได้แล้วว่ากี่ชั่วโมงครับ นี่ได้เจนออฟอาร์ตครับ แล้วก็นี่ไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมง ได้ยุนอาชุดว่ายน้ำนะครับ ผมก็ว่าอีเวนต์นี้คุ้มนะครับ ถ้าแบบตัวดีๆนี่คุ้มมากเลยนะครับ นี่ได้สี่สิบเพชร แล้วเปิดต่อเนี่ย ถ้าแบบ เออ ถ้าห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก แต่ถ้าแบบเจ็ดชั่วโมงมันก็คุ้มเนี่ย ห้าชั่วโมงก็ไม่คุ้มแล้วเนี่ย เนี่ยสี่ชั่วโมงก็คุ้มแล้วเดี๋ยวผมจะทำการตัดต่อคลิปให้ดูอีกทีว่าผมได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดกันเลยนะครับอันนี้สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอ้ยอันนี้ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงเราจะทำการเปิดว่าเออพวกมั่งได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวดูเลยนะครับ ถ้าสี่ชั่วโมงนี่ก็แต่ถ้าแบบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ได้เงินหรือแบบของกากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดตัน เนี่ยบางอย่างมันก็แบบเออมันก็จะดูไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบถ้าแบบเอาของดีๆนะมันต้องแบบสักแปดชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยถึงแบบจะได้ของดีถ้าถ้าแบบสี่ชั่วโมงแล้วก็แบบเออคิดว่าอย่าไปคาดหวัง คิดว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะแยะเลยนะครับ อ่ายังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนรับชมนี่ผมก็ได้ทำการเปิดไปแล้วหลายอันแต่บางแต่บางอันอะคือผมมีในซองจดหมายอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ เออเปิดเปิดไปอย่างเงี้ยคือแบบเพชรผมมันก็แบบไม่ค่อยพออย่างเงี้ยเพราะอันนี้ผมเล่นตัวใน Android เหมือนกัน แล้วก็เออได้ทำการหมดไปแล้วก็เปิดไปประมาณ แปดร้อยเพชรมันได้ประมาณกี่อันวะ เออก็ประมาณ ยี่สิบอันละมั้งเปิดประมาณยี่สิบอันแต่แบบที่ทำดูไปมันก็มีสัก หกหกอันเป็นตัวอย่างเพราะผมว่าอันอีกอันหนึ่งมันก็มีทั้งแปดชั่วโมงมีทั้งเจ็ดชั่วโมงแล้วก็มีทั้งสี่ชั่วโมงก็เอาประมาณว่าถ้าแปดชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะครับก็แบบเออได้ของดีชัวร์ๆแต่ถ้าแบบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยสามชั่วโมงอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรมันเลยครับมันก็น่าได้แค่ทองสี่หมื่นเพชรสามสิบ แล้วก็คิดตันห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบหกชั่วโมงอย่างเงี้ยก็น่าจะได้เป็นแบบพวกจี้ถ้าเป็นจี้ก็เป็นแบบเอสธรรมดาอย่างเงี้ยหรือไม่ถ้าแบบ น่าเป็นเอสธรรมดาแหละครับแล้วก็แต่ถ้าใครแบบอยากดูอะไรก็แบบ เอออยากดูว่าเออมันได้อะไรชัวร์ๆเนี่ยแล้วก็แบบสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับมันก็แบบเออมีประกาศอยู่แล้วว่าเออไอพวกเนี้ยมันไอพวกเนี้ยมันได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยไอพวกเนี้ยมันได้อะไรหกหกชั่วโมงนี่ได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อ่ะเอามาให้ดูเลย หกชั่วโมงก็ได้เป็นพวก แบบของดีๆเออหกแค่เจ็ดชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันก็ได้ของดีแล้วครับเอาว่าผมว่าอีเวนต์เนี้ยถ้าแบบดวงดีนะดวงดีนิดหน่อยนะมันคุ้มแล้วแหละเออมันได้คุ้มแล้วแหละ แล้วก็ก็นั้นผมก็ขอไปไปแล้วนะครับ ก็ ทุกคนไม่ชอบอะไรก็ติชมมาใต้คลิปได้นะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปผมครับขอบมากเลยนะครับ